ครับก็เป็นการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งนะไม่ว่าจะเป็นในการเลือกตั้งคณะกรรมการสรรหาผู้ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งก็ตามนะครับรวมถึงในการทำงานกับฝั่งเครือข่าย นะครับปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถรักษาเขตเดิมแล้วก็เอาชนะเพิ่มอีก100เขตได้เนี่ยก็คือการทำให้ เรามีความพร้อมทางด้าน4คอ1ก็คือรู้จักคู่แข่งนะครับ2ก็คือการประเมินคะแนนในพื้นที่3ก็คือการทำงานเครือข่ายในพื้นที่อย่างเข้มแข็งและ4ก็คือในเรื่องของแคนดิเดตหรือคุณสมบัติของผู้สมัครของเรา นะวันนี้เนี่ยก็ ทุกองค์คาพยพของพรรคก็มีความพร้อมในการเดินหน้าสู่การเลือกตั้งแล้ว นะแล้วก็ในช่วงบ่ายวันนี้เองเนี่ยเราก็จะมีการทำเวิร์กช็อป นะครับในเรื่องการสื่อสารทิศทางกรอบนโยบายชุดใหญ่ๆนะครับของพรรคประชาชน นะครับเพื่อที่จะสื่อสารถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าพรรคประชาชนเราเอาจริงนะในการเลือกตั้งครั้งนี้เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยดีกว่านี้นะคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับมีประเทศไทยมีอนาคตมีความเป็นประชาธิปไตยนะครับรวมถึง ในเรื่องของสิ่งต่างๆอย่างเช่นการทลายเรื่องของทุนสีเทานะครับมีเราไม่มีเทานะฮะก็เป็นชุดนโยบายที่เราเตรียมกรอบไว้นะครับในการสื่อสารที่เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยก็จะมีการหารือร่วมกันนะครับกับองค์คาพยพพรรคในส่วนต่างๆนะครับนอกเหนือจากตัวนโยบายเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับผมเชื่อว่าก็คือในเรื่องของเจตจำนงทางการเมือง นะครับ ตั้งแต่สมัยพรรคอนาคตใหม่จนถึงพรรคประชาชนเนี่ยสิ่งที่เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเราทุกคนมาทำงานการเมืองนะก็คือการที่เราต้องการเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลง นะหลายๆนโยบายที่ผมได้บอกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปรัฐนะครับการกระจายอำนาจนะครับการทำให้รัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพการเดินหน้ากระบวนการประชาธิปไตยในประเทศการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยจะทำให้สำเร็จได้เนี่ยต้องมีเจตจำนงทางการเมืองที่ชัดเจน นะครับ นอกจากเจตจำนงทางการเมืองที่ชัดเจนนอกจากในเรื่องของชุดนโยบายแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของทีมบริหาร นะครับตอนนี้เองเราก็มีการ ได้ทาบทามไปหลายคนแล้วนะครับในส่วนของว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆซึ่งเดี๋ยวจะพร้อมมีการเปิดตัวนะครับหลังจากมีการยุบสภา นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราพร้อมจะนำเสนอต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับให้ทุกคนเห็นทั้งเจตจำนงที่ชัดเจนทั้งชุดนโยบายที่พร้อมและทีมผู้บริหารมืออาชีพ นะครับในการขอคะแนนเสียงจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าครับ ก็คงมีการออกแคมเปญหลายๆช่วงนะครับตามสถานการณ์ทางการเมืองที่เปลี่ยนไปนะครับแต่หนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าชัดเจนมากๆนะครับที่พรรคประชาชนแตกต่างกับพรรคการเมืองอื่นๆก็คือเรื่องของเจตจำนงทางการเมือง นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าแต่ละชุดนโยบายที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศได้จริงๆเนี่ยหนีไม่พ้นว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนเป็นของประชาชนและทำเพื่อประชาชนจริงๆนะเพราะนั้นเรื่องของเจตจำนงทางการเมืองก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ในส่วน ของ หากการลดแมปการยุบสภาถ้ามันจะต้องเลื่อนไปหรือเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการเตรียมรับมือไหมคะ
ครับก็มีการประเมินสถานการณ์นะครับก็เตรียมรับมืออยู่แล้วนะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
มันจะเป็นการผิด MOA ที่ทำไว้กับทางด้านของพรรคภูมิใจไทย
ครับผมเชื่อว่ารัฐบาลสามารถบริหารจัดการได้นะครับถ้าคำถามนี้อาจจะหมายถึงกรณีที่มีการ เสด็จสวรรคตนะครับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยก็รู้สึกเศร้าสลดเสียใจนะครับ ทาง รัฐบาลเนี่ยสามารถแยกการบริหารจัดการได้อยู่แล้วนะในการ ทำการ ไว้ทุกข์นะครับแล้วก็จัดงานพระราชพิธีต่างๆให้เป็นไปโดยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับรวมถึงการ ในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งนะครับรวมถึงการเดินหน้ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเป็นกระบวนการในสภา นะผมคิดว่าไม่น่าเป็นเงื่อนไขที่จะเกี่ยวข้องกันนะครับรัฐบาลสามารถทำได้ทั้งสองส่วนครับ
ในส่วนของเห็นคุณเท้งได้มีการโพสต์เรื่องของการดันในเรื่องของสแกมเมอร์อะค่ะว่าจะต้องไปชูในเวทีของอาเซียนด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็เสียดายที่ทราบข่าวว่านายกรัฐมนตรีอาจจะติดภารกิจนะครับจากข่าวที่เกิดขึ้นไม่ได้เดินทางไปอาเซียน summit นะฮะแต่จริงๆก็อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้เวทีอาเซียน summit อย่างเดียวนะจริงๆเนี่ยประเทศไทยเองนำโดยนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเนี่ยสามารถที่จะแสดงบทบาทของไทยในเวทีโลกได้นะครับในการให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับอาจจะตั้ง Task Force กลางหนึ่งขึ้นมาที่ประสานทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบต่างๆนะครับอย่างจริงๆจีนเองก็ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้นะครับเกาหลีใต้อังกฤษสหรัฐอเมริกานะครับรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศกัมพูชา นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยใช้กลไกนี้เป็นกลไกกลางนะครับในการแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน นะเพราะว่าเรื่องของอาชญากรข้ามชาติเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถจับตัวการได้จริงๆก็คือต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันนะฮะระหว่างรัฐต่อรัฐ นะครับรวมถึงการประสานกับตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลนะครับแล้วก็การประสานงานเพื่อช่วยเหลือเหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อของกระบวนการค้ามนุษย์ นะครับผมคิดว่าเนี่ยอันนี้คือ3ภารกิจสำคัญที่จริงๆเนี่ยประเทศไทยสามารถมีบทบาทนำในส่วนนี้ได้นะครับ
อย่างการทำงานของรัฐบาลเองถือว่าแสดงความจริงจังมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ผมว่ายังเบาไปช้าไปนะครับยังไม่จริงจังมากเพียงพอนะครับ ก็ขอส่งข้อเรียกร้องนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่า ประเทศไทยเองก็ สามารถที่จะแสดงบทบาทต่างๆเหล่านี้ได้นะครับขาดอย่างเดียวก็คือในเรื่องของเจตจำนงที่ชัดเจนของตัวนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็การลงมือทำอย่างแข่งขันและก็จริงจังครับ
อย่างตอนนี้รัฐบาลก็ทำงานมาค่อนข้างพอสมควรแล้วอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาตอนนี้ มันก็เหมือนรุมเร้ามาทุกด้านเลย
ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าประชาชนต้องการณตอนนี้นะครับก็คือเราต้องการในเรื่องของรัฐบาลที่ ทำบริหารประเทศทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะนั้นเนี่ย ในเรื่องของข้อกล่าวหานะครับอย่างเช่นรองนายกรัฐมนตรีที่อาจจะมีส่วนพัวพันนะครับกับเครือข่าย นะครับเส้นเงินต่างๆหรือว่าเครือข่ายเกี่ยวข้องกับเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรอเขาลาออกเองก็ได้จริงอำนาจของนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำได้มากกว่านั้นนะครับรวมถึงในเรื่องอื่นๆอย่างเช่นกระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับก็ สิ่งหนึ่งที่ ฉุดรั้งประเทศไทยอยู่ในปัจจุบันนะครับถ้าเราไม่เริ่มการแก้ไขระบบการเมืองที่ดีเพียงพอนะครับนโยบายหลายๆอย่างนะครับอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากให้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับนอกจากดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของการรักษาสัญญาตาม MOA นะครับเดินหน้ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับเดินหน้าสู่การยุบสภาเพื่อทำให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วในกรอบเวลาที่ตกลงกัน
ย้อนไปถึงเรื่องการเลือกตั้งตอนนี้ผู้สมัครนี่ก็คือมีความพร้อมไม่ได้ทับซ้อนหรือว่ามีปัญหากันภายในแล้ว
ในกระบวนการภายในพรรคไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องบอกว่าพรรคประชาชนเองเรามีความเป็นประชาธิปไตยสูงแล้วก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีการถกเถียงกันภายในพรรคนะครับถึงข้อดีข้อเสียแต่ผมเชื่อว่าระบบที่ผมและผู้บริหารพรรคทุกคนร่วมกันวางมาออกแบบมานะครับเป็นระบบที่เราสร้าง เพื่อต้องการทำให้เกิดความเป็นพรรคมวลชนที่ทุกๆคนเป็นเจ้าของร่วมกันอย่างแท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการเฟ้นหาผู้สมัครนับหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราเอาชนะการเลือกตั้งเพิ่มเติมได้อีก100เขตในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เชื่อว่าทุกคนให้การยอมรับในกระบวนการนี้ครับ
ก็อาจจะมีขยับขยายบ้างในส่วนของบัญชีรายชื่อหรือว่าขึ้นไปเขตก็หาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้สมัครเดิมนะครับรวมถึงตัวบัญชีรายชื่อด้วยซึ่งจริงๆกว่าจะเคาะบัญชีรายชื่อเนี่ยก็อีกนานฮะใกล้ๆเลือกตั้งเลยนะครับผมก็ ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติอะไรครับ
เรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจได้มองไว้ไหมคะในเรื่องสแกมเมอร์
ครับ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เราสามารถผลักดันได้นะครับก็คือใช้ทุกกลไกที่มีอยู่ในสภาเช่นการตั้งกระทู้สามสด การใช้เวทีกรรมาธิการนะครับรวมถึงในเรื่องของการที่ยกตัวอย่างอย่างเช่นสสรังสิมันใช้เวที IPU ใช้เวทีต่างประเทศในการเดินหน้ากดดันเรื่องนี้ต่อรัฐบาลรวมถึงนะทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามีจุดยืนบนเวทีโลกที่แสดงออกให้เวทีโลกเห็นว่าเราเองไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเรื่องนี้นะครับส่วนเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วหลายครั้งนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เราเองทุกคนต้องพยายามประคับประคองก็คือกระบวนการในการเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะพูดเป็นเงื่อนไขได้ชัดนะวันนี้ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่กระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถูกล้มลง ตอนนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะยั้งในเรื่องของการยื่นญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจ151ต่อรัฐบาลอีกต่อไปนะครับแต่ปัญหาอื่นๆเราไม่ได้เห็นว่ามีความสำคัญน้อยกว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับทุกปัญหามีความสำคัญเท่ากันนะครับเพียงแต่ข้อตกลงตาม MOA ในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมย้ำอีกหนึ่งครั้ง ไม่ว่าเราจะเลือกตั้งไปอีกสักกี่ครั้งถ้าเราไม่เปลี่ยนกติกาสูงสุดของประเทศให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นประเทศไทยเดินหน้าไปไกลกว่านี้ไม่ได้จึงเป็นสาเหตุที่พรรคประชาชนเองเนี่ยนะครับเราทำข้อตกลง MOA นี้กับพรรคภูมิใจไทยเพื่อเดินหน้ากระบวนการในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปพร้อมๆกับการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะมันเป็นการหมุนเข็มนาฬิกาประเทศไทยให้เดินหน้าต่อจริงๆเราจะต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จริงๆนะเพราะฉะนั้นปัญหาอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญอย่างเช่นการจัดการแก๊ง call center scammer เนี่ยเราใช้ทุกกลไกที่มีอยู่ในการตรวจสอบรัฐบาลอยู่แล้วครับ
หัวหน้าคะย้อนประชุมอาเซียน summit นี่ค่ะ เห็นทางด้านของทรัมป์เองเขาก็จะมาแบบเป็นตัวกลางในการลงนาม กรณีที่นายกของเราไม่ได้ไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นการ เสียเปรียบได้เปรียบยังไงบ้าง
ครับก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่น่าเสียดายแต่ก็เข้าใจถึงความจำเป็นต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับแต่ผมก็เชื่อว่าในเวทีการสัมมนาการเจรจาระหว่างประเทศแบบนี้เองเนี่ยจริงๆก็มีกลไกที่น่าจะรองรับอยู่แล้วนะครับตอนที่นายกรัฐมนตรีไม่ได้เดินทางไปด้วยตัวเองเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะประสานงานผลักดันได้นะครับ
รวมหมายถึงการเซ็นสัญญาในเรื่องของสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชาก็คือไม่น่าจะมีปัญหา
ก็ต้องรอดูความชัดเจนนะครับก็รอดูความชัดเจนจากรัฐบาลผมว่าเรื่องนี้ถามตัวนายกรัฐมนตรีน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากกว่าครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับ